หากพูดถึงจังหวัดอำนาจเจริญ หลายคนก็อาจจะไม่รู้จักนะครับ ในจังหวัดอำนาจเจริญ มีอำเภอหนึ่ง อยู่ติดกับแม่น้ำโขง ซึ่งอำเภอนั้นก็คืออำเภอชานุมาน มีทิศเหนือติดกับอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหาร และทิศใต้ติดกับอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี วันนี้ผมจะพามารู้จักกับหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งในอำเภอชานุมาน มีชื่อหมู่บ้านว่าบ้านบุ่งเขียว หมู่บ้านนี้มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมและภาษา อาชีพของคนส่วนใหญ่ที่นี่ก็คืออาชีพเกษตรกรรม ผู้คนมีความผูกพันกับสายน้ำ ซึ่งเป็นเหมือนสิ่งหล่อเลี้ยงของคนในชุมชน น้ำโขงที่ไหลผ่านหมู่บ้าน ชาวบ้านจะใช้น้ำโขงในการรดน้ำดอกไม้ ผักสวนครัว บางคนในชุมชนนี้ก็ใช้แม่น้ำโขงในการหาเลี้ยงชีพตัวเอง ปลาที่ชาวบ้านหาได้ บางส่วนก็นำไปขาย บางส่วนก็นำมาใช้รับประทานในครอบครัว ภาษาของคนในหมู่บ้านนี้ บางส่วนจะเป็นภาษาภูไท บางส่วนจะเป็นภาษาอีสาน ช่วงตอนเย็นๆ จะมีเด็กน้อยแล้วก็ชาวบ้านบางส่วนลงมาเล่นน้ำคลายร้อนกัน ช่วงนี้แม่น้ำโขงลดลงอย่างมาก ทำให้มีเกาะแก่งหินเกิดขึ้นตามลำน้ำโขง แม่น้ำโขงที่นี่จะใสแล้วไหลเย็นมาก ทำให้มีคนในชุมชนลงมาเล่นน้ำคลายร้อนกัน ผมมักนึกถึงชีวิตตอนเด็กในอดีต ที่ชอบลงมาเล่นน้ำโขงตอนเด็กๆกับเพื่อน ชีวิตตอนนั้นมีความสุขไม่ต้องคิดอะไรมาก สุดท้ายนี้ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอของผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอของผม เพื่อเป็นกำลังใจของผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ